เอาเงี้ยเฉินมีของดีอยู่ในตัว วิชาตัดเหล็กอยากจะดูกันไหมล่ะจ๊ะ
หืม
เลยหน่วย
แต่เจ๊มีหลวงปู่โดเรมอนนะคะ
เดี๋ยวดูของผม ไม่อยากจะโชว์ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง
ยังไงสิ
หลวงปู่โซย
อือฮึ
วัดเขาอีโต้เอ้ยหน่วยปิดโกโปรแป๊บ
ว้า
โชว์ให้เขาดูซะหน่อย
<laughs>
ว่าจะไม่โชว์ซะแล้ว
จัดไปเฮีย โอ้ my god
เจ๊ยังงงค่ะอำนวย
เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง
อืม
หลวงปู่โซย
สุดยอดไปเลยค่ะ
วนซ้ายนะอย่าวนขวา ท่องทุกวัน โอนะมะ โอมนะมะ
โอมนะมะโอมนะมะใช่ไหม
เจ๊อยากออกจังเลยค่ะ
ท่องไว้
เข้ามาได้ไหม
ออกมาได้ไงอ่ะ
ตำรวจครับโทษทีครับมันกระเด็นออกมาครับ
เอ้า
ฮะ
เอาเข้าทีครับมันกระเด็นออกมาครับ
เฉิน
อะไรคะ
โอ้ย
ไม่แคล้วคลาดนะคะคุณเฉียนขา
ตำรวจครับเอาเข้าหน่อยครับมันกระเด็นออกมาครับ